เอ็นพิกเจอร์ร่วมกับ Slap Monster เตรียมระห่ำเปิดตัว ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟ DarkWorld เกมล่าฆ่ารอด เกมเหนือคนที่ไม่มีกติกา ผู้รอดคือผู้ชนะผลงานการหวนกลับมากำกับภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ 7 ปีของโน้ต จูเนียร์จิตสิงห์ ของอินทร์กุลผลิตในนามอามันโด โปรดักชั่น นอกจากจะได้พิง ลำพระเพลิง รับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์แล้ว ยังได้นักแสดงมากฝีมือดิวอริสรา ทองบริสุทธิ์แซมมี่ปัณฑิตาเคาวเวลล์ น้ำหวานรักษ์ณภัควงศ์ธนทัศน์ ตูมตามยุทธนาเปื้องกลางวิลลี่แมคอินทอช บอสณัชพงศ์พลสุดดี รัศมีแข ฟ้าเกื้อล้น นิวชัยพล พูพาทและเดวิด อัศวนนท์ มาเชือดเฉือนบทบาทร่วมกันภายในงานจัดขึ้นณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รัชโยธินพิธีกรที่ควบตำแหน่งนักแสดงในเรื่องนี้ วิลลี่แมคอินทอชกล่าวเชิญ คุณโจปิยวัฒน์ ปฐมวานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท สแลปมอนสเตอร์จำกัด ในฐานะผู้อำนวยการสร้าง และผู้กำกับโน้ตจูเนียร์จิตสิงห์ขึ้นพูดคุยบนเวที ถึงที่มาที่ไปของก่อนจะเชิญ นักแสดงนำดิวอริสรา แซมมี่เคาวเวลล์ น้ำหวาน รักษ์ณภัค ตูมตามยุทธนา รัศมีแข ฟ้าเกื้อล้น และ บอสณัชพงศ์พล ขึ้นพูดคุยร่วมกันถึงการทำงานที่มีครบทุกรสชาติ บู๊แอคชั่น ดราม่า การห้ำหั่น และเลิฟซีนสุดเผ็ด งานนี้แบ่งทีมการอยู่รอดกันด้วยสามสาวดิวแซมมี่ น้ำหวานที่การันตีความเดือดของโลกอนาคต เทคโนโลยีก้าวไกล แต่จิตใจคนกลับมืดมน ชีวิตคนได้ค่ากว่าทรัพย์สินเงินทองปิดท้ายด้วยการเชิญ คุณธนากร ปฐมวานิช ผู้สนับสนุนจากบริษัทฮีโน่ทีพีจำกัด ถ่ายภาพที่ระลึกและร่วมชมภาพยนตร์พร้อมกันหลังจบพิธีการบนเวที คุณโจปิยวัฒน์ ผู้กำกับโน้ตจูเนียร์ รวมถึงนักแสดงทุกคนต่างรับช่อดอกไม้จากครอบครัวและเพื่อนๆ ที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นแต่สองคู่ที่แฮปปี้สุดๆ คงต้องยกให้ตูมตามยุทธนาที่อาลีอัธรินยามาร่วมชมภาพยนตร์ด้วยกัน รวมถึงนางร้ายสุดแสบดิวอริสรา ที่เจอเซอร์ไพรส์จากแฟนหนุ่มชาวไต้หวันเซบาสเตียน หอบดอกกุหลาบสีแดงช่อโตมามอบให้ข้างเวทีก่อนจะรีบลงไปอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรกของฝ่ายชายเลยก็ว่าได้ ทำเอาสาวดิวยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียว ติดตามชมได้ใน DarkWorld เกมล่าฆ่ารอดวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ในโรงภาพยนตร์ ขอบพระคุณผู้ชมทุกๆท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ